ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ เก้าสิบสี่ เมื่อเสี่ยวหยานและสหายมาถึงวิทยาลัยคานาอันช้าไป เป้ยไคและสหายของเขาได้คุยกับสู้เฉียนและสหายของเขาสักพักแล้วและดื่มชาดีๆสักสองสามถ้วย ในเวลานี้พวกเขาเกือบจะได้กินมื้ออื่นอีกแล้ว ถูกต้องแล้วเมื่อเข้าสู่บริเวณรอบนอกของวิทยาลัยคานาอันเสี่ยวหยานและสหายของเขาถูกโอบล้อมโดยกลุ่มวิญญาณที่ทรงพลังจำนวนมากแต่เป้ยไคและสหายของเขาไม่ได้ถูกใครหยุด ดังนั้นพวกเขาทั้งสามคนจึงสามารถขี่ต้าจือและมาถึงลานด้านในได้โดยไม่มีอะไรขัดขวาง อนิจจาหายนะที่ไม่คาดคิดลืมมันไปเถอะเอาพวกนักเรียนออกไปก่อนหลังจากฟังสาเหตุและผลของเรื่องนี้สู้เฉียนถอนหายใจอย่างหนัก จากนั้นเขาและหูเจียและสหายของเขาจึงไปจัดการให้นักเรียนอพยพออกจากลานด้านใน จากนั้นเสี่ยวหยานและสหายของเขาจึงตั้งรกรากอยู่ในลานด้านในพวกเขาไม่รีบร้อนที่จะเปิดถ้ำจักรพรรดิโบราณเพราะกุญแจสำหรับเปิดถ้ำแผ่นหยกของจักรพรรดิโบราณยังคงอยู่ในมือของจักรพรรดิแห่งวิญญาณ เป้ยไคและเสี่ยวเป้ยกลับไปที่ห้องใต้หลังคาเล็กๆที่พวกเขาอาศัยอยู่ด้วยกันมาสามปี เฟอร์นิเจอร์และสิ่งของต่างๆในบ้านยังคงเหมือนเดิมทุกประการกับตอนที่พวกเขาออกไปและทุกอย่างก็สะอาดหมดจด เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่พวกเขาออกไปและมีคนมาทำความสะอาดให้ทันเวลา ทุกคนรวมทั้งเซียวหยานต่างรอคอยการมาถึงของจักรพรรดิฮุนเทียนและคนอื่นๆด้วยสีหน้าตึงเครียดมีเพียงเป้ยไคและเซียวเบเท่านั้นที่ยังคงรำลึกถึงความฝันเก่าๆของพวกเขา และในช่วงวันและคืนที่รอคอยการมาถึงของตระกูลวิญญาณเป้ยไคและเซียวเบยังไม่เดินออกจากประตูห้องใต้หลังคาเล็กๆเลยด้วย ซ้ำใช่แล้วเพื่อที่จะรำลึกถึงความฝันเก่าๆเป้ยลัวใช้เวลาและพลังงานมากมายเพื่อให้ไคซ่าตกลงที่จะส่งเสี่ยวเบยไปยังเปลอัจฉริยะในเทียนเหรินหมายเลขหนึ่งเป็นเวลาสองสามคืน เซียวหยานนายเป้ยและนางเป้ยทำไมพวกเขาถึงไฉหลินไม่รู้ว่าจะประเมินเป้ยไคและคนอื่นๆอย่างไรสักครู่ เอาละไฉหลินพวกเขาแตกต่างจากพวกเราที่เหลือถ้าจำเป็นฉันกลัวว่าคนของตระกูลวิญญาณทั้งหมดรวมกันจะไม่ได้เป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขาเซียวหยานกล่าวในขณะที่จับมือของไฉหลิน พี่เซียวหยานคุณรู้เรื่องของนายเป้ยและคนอื่นๆตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าซุนเอ๋ยยกปอยผมของเธอจากหน้าผากขึ้นมาที่หูหนีซื่อทำไมคุณถึงฉลาดขนาดนั้นเซียวหยานมองซุนเอ๋อด้วยความรัก หมายความว่ายังไงพี่สาวซุนเอ๋อฉลาดมากเหรอตราบใดที่คุณไม่ตาบอดใครล่ะจะมองไม่เห็นไฉหลินกลอกตาใส่เซียวหยาน พี่เสี่ยวหยานจริงหรือที่พ่อและคนอื่นๆพูดกันว่าคนนอกท้องฟ้าไม่สามารถโจมตีผู้คนบนทวีปโตฉีได้ตามต้องการ จริงหรือซุนเอ๋อถามเสี่ยวหยานด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า นั่นคงเป็นอย่างนั้นณจุดนี้เสี่ยวหยานสามารถเห็นด้วยกับคำพูดของซุนเอ๋อเท่านั้นเขาไม่สามารถบอกต้นกำเนิดที่แท้จริงของเป้ยไคและคนอื่นๆได้ นั่นถูกต้องแล้วเนื่องจากการปฏิบัติพิเศษต่อเบไก่และคนอื่นๆโดยผู้คนของโซแคลนรวมถึงรายละเอียดอื่นๆอีกเล็กน้อย ขณะนี้ปรมาจารย์ระดับสูงหลายคนในทวีปดาวกี้เช่นกูยูอันและเอ็มเพอเรอร์ฮุนเทียนได้ตัดสินใจโดยอัตโนมัติว่าเบไก่และคนอื่นๆควรเป็นคนจากนอกท้องฟ้า และพวกเขายังแต่งเรื่องขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือผู้คนจากนอกท้องฟ้าไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับแนวโน้มการพัฒนาของทวีปดาวกี้มากเกินไป สู้หูคุณแน่ใจหรือว่าสองคนนั้นมาจากนอกท้องฟ้า ในเวลานี้ในค่ายของเผ่าวิญญาณนอกภูมิภาคเขาดำจักรพรรดิหุ่นเทียนกำลังถามสู้หูตุนหยานโดยเอาสองมือไว้ข้างหลัง แน่นอนฉันมั่นใจได้เลยรัศมีบนตัวพวกมันนั้นไม่ใช่ของโลกนี้เลย ดังนั้นตัวตนของพวกมันจึงอยู่เหนือข้อสงสัย นอกจากนี้ข่าวที่คุณส่งกลับมาจากฮุนเฟิงก่อนที่เขาจะเสียชีวิตก็ยืนยันเรื่องนี้เช่นกัน ไม่ใช่หรือ สู้หูตุนหยานถามฮุนเทียนตี้ต่อหน้าเขา ดินแดนนอกท้องฟ้านั้นมีอยู่จริง ฉันสงสัยว่าทิวทัศน์ที่นั่นจะแตกต่างจากทวีปโต้ฉีหรือไม่ ฮุนเทียนตี้เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าลึกและพูดขึ้น ใช่แล้ว เมื่อบุคคลในตำนานที่กลายเป็นโต้ฉีหายตัวไปทีละคน ผู้คนบนทวีปโต้ฉีเริ่มสงสัยถึงการมีอยู่ของดินแดนนอกท้องฟ้าแล้ว เมื่อฮุนเทียนดี้และคนอื่นๆมาถึงลานด้านในกองกำลังของทั้งสองฝ่ายไม่ได้ต่อสู้กัน โดยปริยาย ในเวลานี้จุดประสงค์ของทั้งสองฝ่าย คือการเปิดถ้ำของจักรพรรดิโบราณก่อน หลังจากที่สมบัติในถ้ำปรากฏขึ้น พวกเขาจะเข้ามาต่อสู้เพื่อมัน หลังจากที่กูยูอันและจักรพรรดิฮุนเทียนมองหน้ากัน พวกเขาก็ร่วมมือกันทำลายหอฝึกฉีสวรรค์ที่ลุกไหม้ต่อหน้าพวกเขา จากนั้นกองกำลังของทั้งสองฝ่ายก็โจมตีพร้อมกัน ไหลเข้าไปในช่องไฟประหลาดที่ด้านล่างของหอคอย เมื่อผ่านลาวาด้านล่างช่องไฟประหลาด กองกำลังของทั้งสองฝ่ายแสดงพลังเวทมนต์ของพวกเขา แต่ยังมีผู้คนที่โชคร้ายจากกลุ่มวิญญาณบางคนที่หยุดลงในลาวาเหล่านี้ในที่สุด และผู้คนที่โชคร้าย บางคนนอกกลุ่มวิญญาณได้รับการช่วยเหลือในที่สุด โดยเบไก่และคนอื่นๆ หลังจากเอาชนะมนุษย์ลิซาร์ดแมนและผ่านลาวา กลุ่มนี้ก็มาถึงทางเดินด้านหน้าถ้ำของจักรพรรดิโบราณได้สำเร็จ เซียวหยานฉันรู้สึกใจเต้นเล็กน้อยอย่างกระทันหัน จื่อหยานก้าวเข้าไปในทางเดิน และหัวใจของเธอก็เต้นเร็วขึ้นอย่างอธิบายไม่ถูก ไม่เป็นไรฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เพื่อปกป้องคุณ เซียวหยานปลอบใจจื่อหยานและพูดแบบนั้น หลังจากที่ทุกคนเดินไปได้ไกลในทางเดิน เสียงทุ้มก็ดังขึ้นจากส่วนลึกของทางเดินทันที คุณอยู่ที่นี่ในที่สุด คุณก็มาฉันได้เห็นแสงสว่างอีกครั้งแล้ว เมื่อเสียงนั้นใกล้เข้ามามังกรสีม่วงทองก็บินมาหาทุกคน ลมหายใจนี้คือมังกรไทสวีโบราณจูหลีที่มาที่นี่กับจื่อหยานพูดแบบนั้น มังกรสีม่วงทองบิน ผ่านเซียวหยานจักรพรรดิหุนเทียน และคนอื่นๆ และบินตรงไปหาเป่ยไคและอีกสองคน หลังจากมาถึงต่อหน้าครอบครัวสามคน มังกรก็กลายเป็นชายวัยกลางคนทันที คุณเป่ยคุณนายเป่ย หลังจากแยกจากกันหลายปี พวกคุณทั้งสองยังคงมีเสน่ห์มาก จูคุณที่เปลี่ยนจากมังกรเป็นมนุษย์ โค้งคำนับเป่ยไคและอีกสองคน โดยประสานมือไว้ เป่ยไคและอีกสองคนเคยมาที่นี่มาก่อน ทุกคนที่อยู่ที่นั่นต่างก็ประหลาดใจและถือเป็นเรื่องปกติ คุณเองก็เหมือนกันตอนนี้ คุณสงบลงมาก เมื่อเทียบกับครั้งสุดท้ายที่เราเจอกัน ขณะที่เบลูและจูคุณกำลังคุยกัน ไคชา ซึ่งอุ้มเซี่ยวเป่ยอยู่ก็พาจื่อหยานมาหาอย่างเงียบๆ คุณจูนี่คือจื่อหยานฉันคิดว่าคุณน่าจะรู้ว่าเธอเป็นใครสำหรับคุณ ไคชา ซึ่งอุ้มเซี่ยวเป่ยอยู่พาจื่อหยานมาหาจูคุณ ทันทีที่จูคุณและจื่อหยานเข้าใกล้ เลือดในร่างกายของพวกเขาก็สัมผัสถึงกันและกัน และเสียงสะท้อนอันดังก็ดังขึ้น ซึ่งอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่และลูกระหว่างพวกเขาได้ด้วย ลูกเอ๋ยเจ้าต้องทนทุกข์ทรมานจูคุนยกมือขวาขึ้น แต่เขาก็ลังเลที่จะสัมผัสใบหน้าของจื่อหยานข้าฉันไม่รู้จักคุณออกไปซะจื่อหยานหันศีรษะแล้วพูดด้วยน้ำตาในดวงตา ลูกเอ๋ยข้าขอโทษแทนเจ้าข้าไม่ควรโลภอยากได้สมบัติจากถ้ำจักรพรรดิโบราณแต่ข้าถูกจักรพรรดิโบราณตูโอเช่ขังไว้ที่นี่และในที่สุดเจ้าก็ต้องอยู่คนเดียวมาหลายปีจูคุนพูดกับจื่อหยานด้วยน้ำตาคลอเบ้า จักรพรรดิมังกรชราเจ้าเป็นเจ้าจริงๆเหรอเจ้ายังไม่ตายเลยนี่มันสุดยอดจริงๆในเวลานี้จูลี่เข้ามาขวางระหว่างจูคุนกับจื่อหยานในเวลาที่ไม่เหมาะสม คำพูดของจูลี่ทำให้ทุกคนทราบถึงตัวตนที่แท้จริงของจูคุนเขาคืออดีตจักรพรรดิมังกรแห่งตระกูลมังกรโบราณไทชู่ผู้แข็งแกร่งระดับสูงในช่วงปลายของนายสตาร์ดูเชง เจ้าคือจูลี่ตอนที่ข้าออกจากเกาะมังกรโบราณเจ้ายังเป็นแค่เด็กน้อยตอนนี้เจ้าควรเป็นผู้อาวุโสในตระกูลแล้วจูคุนบังคับออกไปและพูดกับจูลี่ด้วยรอยยิ้ม ใช่แล้วฝ่าบาทจักรพรรดิมังกรชราตอนนี้ข้าเป็นผู้อาวุโสคนที่สามของตระกูลแล้วข้าดีใจมากที่ได้พบเจ้าอีกครั้งจูลี่พูดกับจูคุนด้วยความตื่นเต้น เอาล่ะเลิกดราม่าระหว่างคุณกับลูกน้องได้แล้วคุณควรไปเกลี้ยกล่อมลูกสาวก่อนเป่ยลัวขัดจังหวะการสนทนาของจูคุนกับจูลี่ ใช่แล้วคุณเป่ยคุณพูดถูกฉันจะลืมเรื่องนี้ได้ยังไงจูคุนไว้ชีวิตจูลี่เขามาหาจื่อหยานและเริ่มพูดสิ่งดีๆมากมายกับเธอ